ผนังห้อง ก็ฉาบเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ อืม ด้านในก็ฉาบเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูด้านนอก ด้านนอกตรงฝั่งห้องน้ำก็เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน อ่า สรุปแล้วทั้งหลังนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ด้านข้าง นะก็เรียบร้อยแล้ว ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอบบ้านตอนนี้กำลัง ทำฟุตบาทนะครับฟุตบาทด้านข้าง ทางจากด้านหน้ามา มาฝั่งทิศตะวันออกก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังช่างกำลังดัดเหล็กตัดเหล็ก นี่คือเศษปูนนะครับ ที่ช่างทุบออกนะครับ พอดีก่อข้างในนะครับ ด้านในแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ ช่างก่อผิด <laughs> คือความผิดพลาดที่สื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับ ก็จริงผมก็ต้องการแบบนี้แหละครับนี่ นี่ครับเป็นขั้น นะครับ เป็นเหมือนขั้นบันไดครับ แต่ว่า หน้ากว้าง หน้ากว้างก็คือ อิฐบล็อกก้อนหนึ่งนี่ครับ กว้างประมาณนี้ แต่ว่าการสื่อสารของ เรากับช่างก็จะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย ช่างก็คิดว่า <laughs> หน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่ง นี่ก็ก็เลยก็เลยสั่งรื้อก็เลยให้ให้รื้อนะครับ ก็เลยให้ทุบทุบออก ก็เศษที่เหลือก็เศษที่เหลือก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ หลังบ้านเดี๋ยวจะทำครัวออกมาอีก